ครับภาคที่ต้องการเนาะก็ค่าสิครับ ครับ นี่ค่าสิครับอะไรครับหน้าค่าสิครับโอ้โห
ไม่ชุดเรา
นี่เอออมค่าสิครับ ครับ
ที่มาจากวัดไม่ก็เก็บผักมาเนาะ แม่ผมมาจากวัด
นี่แล้วนี่ นี่คือรับค่าสิครับ
เพราะว่ามาจากวัดแล้วก็เก็บผักมาด้วยเนาะ เราเก็บผักชะอมมาด้วย ใส่ถุงก่อนถุงมากันนี่เนาะ ใส่ถุงไว้ก่อน
ดูครับ เอา ง่ายหาง่ายเอา
ชมเลยกัน
เป็นครับ เป็นครับ ปัญหาที่มีครับก็คือ ค่า ครับ
เฮาอยู่แบบน้องทำบางกระตุกนี่ล่ะ
เอา
เนาะ
อืม
ถึงไม่ใช่ก็ หาถุงก่อน
เออผลิตมันไม่ใช่ผมเนี่ย
แล้วก็ มันก็โค้งแล้วก็ ยาทาฮิตมานี่นั่น ยาทาฮิตมาได้แป้งหนึ่ง
เออนี่ครับมีทั้งอะไร
อย่าไปว่าเลย
เออ
เพราะว่าเอาแกงหน่อไม้มาจากวัดเนาะ
เช่นครับ
แกงหน่อไม้แล้วก็ ผักเนาะ
ลูกทุกคนนอนเมื่อคืนนี่มันหกทุ่มผมบอก
ที่ถุง
กินข้าวแล้วบ่นกนกจะว่าจะเดี๋ยวกินข้าวแล้วบ่ แม่ก็จะเอาผักใส่ถุงไว้
มันก็นอนตื่นมากก็ได้ยินเสียงว่าอยู่ว่า
หา ข้าวไปรูดโค้งหมดปะ
นี่เอ่อ ทำ
จะอมไว้
เอิมครับ อะไรกินกินออนคำครับครับ
พอจะมันหลายมันพักผ่อนได้มาจะทำงานครับ
มาจากวัดก็เก็บเอาผัก แต่ข้าวกกตูม เอาไปให้ประชุมก่อน ปรุงเจ้าของเขมรปุ๋ยเนาะ ฟองเนาะค้างให้น้อยหลายเลย
ส้มครับนี่ครับคนครับ
โอ้มันชุ่มไปแรง
เนี่ยผมจะเอาไปให้ป้ากกตูม
ชุ่มมันกระโปงเลย
ของเฮาก็ยังมีปรุงเฮาตัดเนาะ เฮาตัด ตัด อีมันก็กินละ หลายครั้งนี้ คือมันมีได้ผักเน่า ข้าวก็เอาไว้เกงเส้นผักหวานชีสักหน่อย ชีไข่ก็เด็กเนาะ
โอ้อีโอครับ
เอามา
ครับ เอินครับโอ้โห อินครับคนครับ ครับ
นี่เนี่ยมันพอจะใช่ อีเด็กว่าเมื่อคืนนี้อยากมาเต็มกระปุกอีเด็กเนาะ เมื่อคืนนี้อยากมาเต็มกระปุกอีผู้หญิงมันหนาวเนาะพองเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
เออ
มันหนาว
หนาวลม
เออเอาเต็มกระปุกพุ่นบอก เพิ่นกรีดตั้งแต่ตอนแรกเมื่อวานนี้ไม่ได้กรีดอันนั้นนะ กรีดตอนนี้
นะครับนะอาบัตครับนี่ครับมีทั้งแองหน่อไม้มีทั้ง ส้มมีทั้งผักอ่อนครับนี่ครับ แองไข่ปลาหลายอย่างครับทอดไข่อะไรครับกินกับ กินกับอันนากาครับอร่อยดีครับคนครับ
ลูกแล้วบางทีมันดี แม่มาจากวัดเลย นี่ก็เอาไว้เกงใส่ผักหวานด้วยหลังหันเนาะกินมาซื้อ
อืม
บางทีเบาขายผักหวานมือชูบ่พง
นี่ฮะ
หึ
บางทีวันน่ะบ่
นั่นแหละ
ได้จากบาท
เออเอามาให้
นะคือว่าเอามือให้ลุงแล้วได้จากบาท
มีเหลือไปเลย
บ่
สักบาทเลย
คือว่าเอา เป็นดอก
ก็ต้องเอานั้นแล้วเงินลอยนั่นแหละมาให้
อืมคือว่าอยู่เนี่ย จะพูดมันต่างป่าเลย
คือการเอาให้ชูเพิ่มอยู่แล้วว่าเงินมาเกี่ยวเงินมาเกี่ยวนั่นนะ
อืม
นั้นเงินยืมนั่นน่ะ
นี่ครับนี่ครับเป็นครับ
แล้วก็เห็นมันเลยได้แต่มันก็ไม่น่าขายข้าว้
พันครับ โอ ย
นี่ก็ไว้ให้เมนิ้ว อืมไว้ให้เมนิ้ว
นี่ค่าที่ครับคนครับที่ไทย
บ้านก็ลบอะไรก็ลบ
ถนนครับ นะครับ เป็นไง
พาก็ไปก่อน
อืม อืมอืม
ฉีดยาไปเลยแล้วนะ ฉีดปุ๋ย ฉีดปุ๋ยฉีดยาฉีดไปเลย ฉีดไปเรื่อยๆ
เนี่ยเอาไอเย็นไอ ข้างในครับ
โอ้ยหนาวหนาวจับผ้ามานี้ไปดูเขาก่อน จะพามาอุ่นไปให้เขาก่อน
โอ้โหเอาอกเอาทองครับอีกครับ
ฟักทองจะพาไปให้ป้าปลูกตูมก่อน ชักเศษเนาะของหมด อะไรชักจื้อ จื้อนี่เนาะ ตามีเป็น
เออ
มีดยาวจะไปจื้อบุญสี ก้อนก้อนอยู่
โอ้โห อ่อนครับครับอ่อนเออ อืม นี่ครับ อันนี้อาหารอินคาสิครับ
พรุ่งนี้วันพระจะเอาของหวานไปก่อน พาเบิ่งก่อน เอาเขาผมเนาะผมเนาะ
ไหนครับหาอันครับ
ไปก่อนแล้วคนนึง เอาไปกินหมด
นั่นล่ะ
ไปกินหมดจะทิ้งเน่า เอาป้าแล้วเอามาให้เขากินแล้ว
ไหนครับ อันครับ
ผมจะเอาไปผ้าบ้างกู
อะไรจุดเช็ดตัวเลยให้ยินขาด
<laughs> งามเท่านี้ ว้าสวยจัง
โอ้ เออ ทองนี่
กินคนเดียวไม่หมด
อะไรจุดเช็ดตัวเลยยินขาดนะครับ